คลอดกันมา
ใช่ งานแรกเลยค่ะ ก็
ก็จะจะแบบจะมาแล้วหลายครั้งแต่ว่าก็ยังไม่ไม่ได้เพราะระบบการจัดการในการเลี้ยงลูกยังไม่ค่อยลงตัว
ยังไม่ลงตัวเท่าไร
แล้วก็ยังมีความเป็นห่วงแบบแผลผ่าตัดของคุณแม่อยู่ด้วยนะครับ
อา ตอนนี้แพทตี้เป็นยังไงบ้างคะ มั่นใจยังกับหุ่นกับที่กลับมาแล้ว โอเคเริ่มกลับมา
กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้กลับมาแล้ว
นี่น้ำหนักเท่าเดิมยังพี่ตั๊ก
กลับมาเท่าเดิมแล้วค่ะ
เท่าเดิมแล้วเท่าเดิมแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
ต้องฟิต firm ยังไงบ้าง
เท่าเดิมแล้ว จริง ๆ ไม่ได้ฟิตอะไรเลยค่ะ หลัก ๆ ก็คือเลี้ยงน้อง แล้วก็นอน
ก็ไม่ต้องนอนแล้วเนี่ย
นอนน้อยมาก ๆ ค่ะเออ
<laughs>
นอนน้อยมาก ๆ นอนแบบ เพราะว่าตอนนี้ปั๊มนมทุก สาม ชั่วโมง แล้วน้องยัง
อืม
สาม ชั่วโมงด้วย ก็ ก็รู้สึกว่าตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมา ก็คือไม่เคยได้นอนยาวอีกเลย เพิ่งรู้ว่า อ๋อ มันเป็นอย่างงี้นี่เอง
เออ
ผ่านไปสองเดือนปรับตัว
เป็นอย่างนี้นี่เอง
อาสองเดือนเป็นไงบ้าง
ได้ยัง
ก็ยังค่ะ
รีวิวหน่อย
รู้สึกว่ากลางคืนแบบพี่แดนต้องคอยสะกิดบ่อยมาก เพราะว่าเหมือน
ไม่ตื่น
ไม่ตื่น
ไม่ถึง
ไม่ตื่นครับ แบบหมดสติครับ
เหมือนหายไปเลย อะไรอย่างเงี้ย
คือสามีสะกิดทุกคืน
จะสะกิดเรียกให้มาปั๊มนม
สะกิดมาให้นมลูกสะกิดปั๊มนม
ปั๊มนม ไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้น
สะกิดปั๊มนมเออ
ปั๊มนมมาปั๊มนมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้างคะทำไมมันเหนื่อยจนไม่มีแรงอื่น ๆ
แพทว่ามันนอนน้อย เพราะปกติแพทเป็นคนนอนเยอะมาก ๆ แล้วเป็นคนนอนเร็วแบบ สามทุ่มหลับ ตื่นอีกที หกโมง เจ็ดโมงเช้า เงี้ย แต่ทุกวันเนี้ยก็คือนอนแค่แบบ สอง ชั่วโมง เก็บได้ทีละ สอง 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 เงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบ หายไปบ้างบาง
คือลูกร้องอะไรน้องเขาก็แบบไม่ได้ยินแล้วอะครับ แต่คือแบบหมดสติจริง ๆ
เออ แดนเป็นยังไงบ้าง เห็นภรรยาเราเหนื่อยขนาดนี้
ก็สงสารครับ ก็พยายามจะเข้ามาช่วยให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะฮะในการอย่างเงี้ยป้อนนมกะดึกนี่ก็เราก็เราก็เหมาเป็นหัวหน้างานอยู่นะครับผมก็
เรา เราเน้นกะดึก
เรากะดึกครับ
กะดึกค่ะ
กะดึกแล้วก็เอ่อคือถ้าเกิดว่าโชคคือพอเป็นสองคนเนี่ยแล้วการดูคนเดียวเนี่ยความยากก็คือว่าถ้าเขาร้องไห้พร้อมกันสองคนเนี่ย
เออ ไม่ไหว
เราจะบริหารยากนิดนึงแต่ว่าเราก็ค่อยเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆหาวิธีจัดการกับน้องๆเอา
อืม
คือถ้าเกิดว่าเขาตื่นคนละรอบอะครับ
มันก็จะ
เราก็ป้อนคนหนึ่งให้เสร็จก่อนวางวางเสร็จป้อนอีกคนหนึ่งวางจบถูกป่ะครับแต่ร้องพร้อมกันอ่ะมันจะต้องถูกซอยนิดนึงคนนี้ออกมาป้อนเสร็จนิ่งวางก่อนวางเอาคนนี้ป้อนวางวางประมาณหกหกครั้งในการจบหนึ่งรอบเงี้ยครับ
อืม เรียกว่าสอง สองเดือนนี่คือหัวหมุนเลย
ก็ประมาณนี้ฮะเนี่ยประมาณที่เล่าให้ฟัง
ใช่ ก็คือ เกิดกรณีนี้ขึ้นตอนที่หนูอะไม่ตื่น คือพี่แดนเรียกแล้ว แพท แพท
เออ
แต่ไม่ตื่น
อะ จริงจริงๆสองเดือนที่ผ่านมาแดนช่วยอะไรแพทตี้บ้างในการเลี้ยงลูก
ไม่มีตัวช่วย
โอ้
ช่วยทำอะไรบ้าง
ช่วยเยอะมากนะคะ ก็คือเขาเป็นแบบ support ที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ คือ คืออย่างที่บอกคือแพทหลัก ๆ ก็ปั๊มนม แล้วก็เวลาอุ้มกล่องหรือเวลาป้อนนมเงี้ย เขาก็จะคอยแบบจัดการให้หมดเลย ก็คือทำทุกอย่างเป็นแบบที่แพททำเป็นหมดเลย แบบเปลี่ยนผ้าอ้อม เปลี่ยน Pampers อะไรก็คือเป็นหมดเลย
อืม
ทำไม่ได้อย่างเดียวแค่ปั๊มนมใช่ไหมคะพี่แดน
อยากจะช่วยปั๊มมากเลย <laughs> ปั๊มได้ปั๊มแล้ว
ถ้าปั๊มได้ปั๊มแล้ว
ทำได้แล้ว
จริงๆ
เออ เคยลองไหมคะ
ปลอมปั๊มนม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลองแบบว่าลองชิมนมแบบหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
ยัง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 ให้ลูกก่อนให้ให้ลูกกินก่อนเดี๋ยวไม่พอนะครับตอนนี้ก็ต้องการน้ำนมเยอะนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวไม่พอ
เออ
สองคนค่ะ
อ่ะ
หลายคนอยากรู้ว่าแบบคุณพ่อคุณแม่ <laughs>
อยากรู้ว่าน้ำนมรสชาติยังไงเหรออ๋อ
อ่าแยกหน้าตาคุณลูกอะไรเงี้ยหลายคนบอกว่าเหมือนคุณพ่อหรือเหมือนคุณแม่คะ
อ่าจริงเรา
คิดว่าเหมือนใครอ่ะคิดว่าเหมือนใครกันนะ
ยังไง
จริงๆต้องคนอื่นช่วยดูเพราะว่า
คือ ที่ ที่เราดูจากในคอมเมนต์น่ะเขาก็จะบอกว่าลูกสาวเราจะเหมือนผมแล้วก็ลูกชายก็จะเหมือนน้องแพทแต่ก็แต่ก็ไม่รู้ก็ต้องแล้วแต่มุมมองของคนนะนะฮะ
ดู ดูยาก ลูกชายเหมือน ค่ะ
อืม
แต่แพทคิดว่าเขาก็ยังยังจะคงเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนแรกกับตอนนี้ก็เหมือนแบบไปดูรูปแล้วก็
เดี๋ยวนะเปลี่ยนอีก
เหมือนคนละคนกันเลยเปลี่ยนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังคงเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่
เปลี่ยนแล้ว
เออจริงรู้สึกไงบ้างคะเรารู้สึกไงบ้างที่แบบสามีเราช่วยทุกอย่างเลยในการดูแลลูก
ดีดีค่ะแพทว่ามันมันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าแพทรู้ว่าพอจุดที่เราบางทีเราเหนื่อยมากๆจากการที่เราไม่ได้นอนอะคือมันเหมือนแบบ energy เราจะตกมากๆเลยอะค่ะแล้วก็แบบ
อืม
คือแล้วพอมันมีคนที่ support ที่ดีอะมันเหมือนทำให้เราแบบมีกำลังใจต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าพอมันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆอะแบบว่ามันง่วงแบบง่วงแล้วจะหลับคาแบบคาที่ป้อนน้องตลอดบ่อยมาก
อืมแล้วเราได้ได้ยินมาว่าแบบจะมีภาวะคุณแม่หลังคลอดที่ <coughs> คล้ายๆแบบเกือบจะซึมเศร้าอะไรเงี้ย โหยคนขู่เยอะมากเลยอ่ะไอเราก็กลัวเราก็จะ
แต่นะ
มาม่าบู
ซึมเศร้าไม่ได้นะหนูพี่จะ อยู่เคียงข้างหนูอย่าเศร้านะลูก
เราต้องบิ้วยังไงอ่ะเพื่อไม่ให้เขาแบบ
อยู่ข้างๆอยู่ข้าง
ใช่แต่โชคดีแพทไม่เป็นแพทไม่เป็นทั้งตอนท้องแล้วก็หลังหลังหลังท้องหลังคลอดก็ไม่เป็น
อ๋อ
เรียกว่ารอดตัว
ๆรอดรอดไป
รอด
รอดถึง
โชคดีโชคดี
เออ
alert เกิน
เออจริงหลายคนเขาก็เชียร์นะแบบลูกน่ารักเงี้ยแบบว่ามีวางแผนไว้ไหมอะไรเงี้ยตามรอยพี่บีม
มามีอีก
ยังเลยครับ
โอ้
มีไหม
จริงๆก็บางบางคืนก็หันมาถามกัน <laughs> น้องเขาพูดเล่นๆเอาอีกไหม <laughs> ไม่บอกเดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
พอก่อน
ครับ
พอก่อนไม่ได้นอนเลย
<laughs> เพราะว่าจริงๆแผนเรา จุดเริ่มต้นก็คิดว่าจะมีแค่สองคนนะฮะ
อืมอันนี้
แต่ว่าอนาคตก็ไม่ได้ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดปิดกั้นนะแต่ว่าถ้าถามนะวันนี้ก็จะมีแค่สองคน
อันนี้คือใครถามที่บอกว่าอยากจะมีเพิ่มไหม
ที่คุยกันเล่นๆนะครับน้องแพทก็จะถามมาพี่แอนเป็นไงเอาอีกไหม
ทำไมเราเปิดทางเหรอเปิดทาง
อยากเพิ่มไหม ไม่ก็คือเหมือนพอแบบเราคือคือเราเป็นพ่อแม่มือใหม่มากๆที่เราไม่เคยเลี้ยงเลยแล้วพอมาเลี้ยงจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าโอ้
มันเหนื่อยกว่าที่คิด มันเหนื่อยกว่าที่คิด
เหนื่อยกว่าที่คิดแล้วพอของเราเป็นคูณสองอะแล้วบางทีก็คือรับกันไปคนละคนก็กลายเป็นแพทก็รู้สึกว่าบอกพี่แดนว่าพี่แดนเราเหมือนเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยอะเพราะว่าแต่ละคนคือช่วยกันไม่ได้นะเราต้องช่วยน้อง
เดี๋ยวแต่ส่งสายตาให้กันว่าโชคดีนะ
ของแต่ละคนจริงๆได้แต่แบบ <laughs> ใช่ได้แค่นั้นเลย
เออ
เออ
เอ๊ะ
อ่ะมีชาวเน็ตมาช่วยเราเลี้ยงบ้างหรือยังคะ
มีชาวเน็ต
ก็มีบ้างครับ <coughs> มีบ้างครับแต่ก็
มีบ้างค่ะ
เราก็ดูบางอย่างหลายๆคนก็ มีความหวังดีแหละเนาะนะครับก็แนะนำนู่นนี่บ้างอะไรเงี้ยครับเราก็จริงๆเราก็ได้หลายข้อมูลที่ที่ดีจากชาวเน็ตด้วยนะ
เอามาปรับได้
เพราะว่าใช่ๆมาปรับได้ว่าเอ้ยมีเรื่องนี้ด้วยเหรอเออเออดีเดี๋ยวเราไปศึกษาเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆของของคุณแม่แล้วก็เราเองก็ จริงๆเราเองก็คุยกันว่าเราก็จะพยายามระมัดระวังในเรื่องของการที่จะลงคลิปหรือลงโพสต์อะไรที่ ที่สุ่มเสี่ยง ในเรื่องของลูกเราเราก็พยายามจะคิดให้ดีที่สุดนะครับว่าเออการเลี้ยงแบบนี้ถูกต้องไหมหาข้อมูลให้ดีที่สุดนะครับอืมเพราะว่าเราก็รู้ว่ามันก็ ก็มีหลายๆคนที่เฝ้ามองอยู่
เออ จริงเราเลี้ยงแบบไหน แบบว่าแบบพ่อแม่เราสมัยก่อน หรือแบบสมัย สมัยใหม่เลย
เลี้ยงตามสมัยใหม่เลยครับเลี้ยงตาม หนังสือเลี้ยงตามผู้เชี่ยวชาญ
ยูทูบ
ติดตามยูทูบ
เลี้ยงแล้วก็แบบ
ใช่
ก็ทั้งแบบหนังสือ หนังสือนี่คือแบบทุกเชื้อชาติอะครับผมใช้เวลาในก่อนที่จะมีลูกนี่ใช้เวลาศึกษาแบบ เยอะมากหลายศาสตร์มากครับแล้วก็กำลังจะเริ่มให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาที่บ้าน แล้วด้วยแบบ ทางผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการของเด็ก แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการฝึกนิสัยของลูกๆนะครับรวมกับคุณหมอที่เราปรึกษาเรื่องตอนคุณหมอเด็กอะครับที่เราพาไปฉีดวัคซีนอยู่แล้วครับก็พยายามหาข้อมูลให้ดีที่สุดนะครับเพราะเรารู้ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญมากๆของของเด็กที่จะเติบโตขึ้นไปมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน
คือเอาเริ่มมาแต่ ตั้งแต่ แล้วก็
ตอนนี้เลย
ตอนนี้คือช่วงที่สำคัญที่สุดเลยครับ
ช่วงเล็ก ๆเลย
ถ้าถ้าตอนนี้ไม่ทำก็
ไม่ทันแล้ว
มาแก้ตอนตอนตอนหลังก็จะเหนื่อยครับ
มี มีไป ไปบ่นพี่บีมไหมว่า โอ้โฮ เหนื่อยมาก อะไรเงี้ย
ยังไม่บ่นเพราะผมรู้สึกว่าดีกรีผมยังไม่เท่าที่พี่บีมเคยบ่นให้ผมฟัง ผมก็รู้สึกว่าเออผมยังไม่น่าจะยังไม่หนักเท่ากับเท่ากับเขา ผมก็เลยยังไม่ได้บ่นให้เขาฟัง <laughs> แต่ก็คือแบบว่าแค่บอกตอนช่วงที่ กำลังหาพี่เลี้ยงน้องนั่นเองว่าแบบอยากได้พี่เลี้ยงน้องที่เข้ากับเราได้จริงๆอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็เลี้ยงกันเองสองคนอยู่
อา จริง
ก็ก่อนหน้านี้ก็มีคุณคุณแม่มาช่วยดูตอนกลางวันบ้างตอนที่พวกเราสลบไปคุณแม่ของน้องนะครับแล้ว
ใช่ค่ะ
เราสลบ
ก็ แล้วก็ตอนนี้ได้พี่เลี้ยงแล้วที่คิดว่าน่าจะโอเคก็เบาขึ้นเยอะครับ
อา จริง จริง ๆ ของเรื่องของพี่เลี้ยงอะ เรากลัวไหม เพราะว่าหลายครอบครัวเจอปัญหานู่นนั่น เรา จริง เรากลัวกังวลไหม?
ก็นิด
มัน
นิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแพทว่ามัน คือเอาจริง ๆ ของเรา เราก็มีการคัดพี่เลี้ยงมาเยอะแล้วเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย แพทคิดว่ามันก็ไม่ได้ง่าย แล้วก็อาจจะด้วยหลายอย่าง จังหวะ แล้วก็ ก็ต้องค่อย ๆ หาไปเรื่อย ๆ อะค่ะ ก็คิดว่าถ้าจุดนั้นยังไม่ได้ก็แค่หาต่อไป
หาใหม่
อืมแต่ว่าเราชัดเรื่องการที่เราจะ recruit คนเข้ามาเป็นแบบพี่เลี้ยงเราอยู่แล้วอะครับว่าแบบเราต้องการอะไร
ว่าเราอยากได้แบบไหน
attitude ไหนอย่างเงี้ยครับพอไหนไม่ใช่เราก็รีบเปลี่ยนเลยบางคนก็มาแบบวันเดียวเราก็ก็เปลี่ยนเลยก็มีเปลี่ยนไปเยอะมากครับพี่เลี้ยงก็เกือบสิบคนได้แล้วอะเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเพราะว่าเรารู้ว่าแบบแบบไหนคือแบบที่ที่เราต้องการจริง
วนเยอะมากใช่ค่ะ ก็คือถ้าไม่ใช่ก็คือ ก็ ก็ไอ้นี่เลยจะได้ไม่เสียเวลาด้วย
แต่ก็นี่คือ อ่ารับแบบคนต่อคนเลยไหม?
ๆใช่ครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
อะ ถามถึงเรื่องนี้มา แต่คน ตอนแรกหลายคนแซวว่าแบบว่า ไม่รับงานแล้วเหรอคะคู่นี้
อ๋อเนี่ยครับก็เนี่ยนี่งานแรกครับเรา
รับค่ะรับค่ะ รับค่ะ <chuckles>
<laughs> งานแรกครับก็จัดจัดระเบียบได้แล้วครับแล้วก็ เอ่ออย่างอย่างตอนนี้ก็มีจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
อา
ที่ของของแดนบีมที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้อันนี้ก็ โหแบบคิดอยู่นานมากๆครับว่าจะไหวไหม
อืม
ก็พยายามเราขออนุญาตน้องด้วยนะเพราะว่ารู้ว่าเราจะต้องแบบเจียดเวลาไปซ้อมแล้วเขาแบบจะดูไหวไหมอย่างไรแล้ว
ต้องดูแล
ก็ต้องมีเรื่องของการออกกำลังกายดูแลร่างกายอีกอย่างเงี้ยครับ แต่น้องก็บอก ถ้าพี่แดนไหวก็ก็ลุยเลยครับก็ไฟเขียวปุ๊บก็ตอบตกลง
เออ
<laughs> ตอบตกลงเลย
เออ ที่ถามว่าไหวไหมนี่คือเรื่องลูกหรือเรื่องวัยคะ
สภาพร่างกายตัวเองนี่แหละ
<laughs> ก็คือเราพร้อมขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ไปอีกได้หลายๆรอบเลย
สภาพร่าง พร้อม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 ครับก็คือถ้าตอนที่ตอบตกลงก็มั่นใจแล้วว่า ว่าคิดว่าพร้อมคิดว่าไหวครับ
อืม
อืม
ครั้งนี้มันเปลี่ยนไปขนาดไหนบ้างกับคอนเสิร์ตใหญ่ที่อีกครั้งหนึ่ง
อย่าง
อ่าผมว่าคอนเซปต์หลายๆอย่างก็เปลี่ยนถ้าเกิดว่าดูวันนี้เพิ่งเพิ่งโพสต์ตัวโปสเตอร์คอนเสิร์ตไปนะครับก็จะเห็นเรื่องของ สีสันอะไรยังต่างๆที่เปลี่ยนไปแล้วพอวันนี้เราใช้คำว่าแดนบีมเนี่ยมันก็มีหลายๆอย่างที่เราคิดว่าเราจะทำเราก็ยังไม่ได้ทำมีทั้งแบบคอนเซปต์หรือเพลงที่ทุกคนคิดถึงของของ ดี ทู บี หรือแดนบีมมีแน่นอนแล้วก็ เราจะพูดถึงปัจจุบันมากขึ้นคือแบบแดนบีมฟังเพลงอะไรร้องเพลงอะไรเพลงไหนที่ฮิตอยู่ตอนนี้
อา
เอ่อศิลปินคนไหนที่กำลังอินเทรนด์อยู่ตอนนี้อาจจะมีโอกาสได้เห็นที่จะขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ร่วมกับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่ร่วมสมัยมากขึ้น
อา
ครับ
แต่ก็จะเป็นภาพของ daddy เพราะว่าเป็น daddy แล้ว
เป็นแต่ก็คือเอาชีวิตจริงเราตอนนี้มาเลยครับคือโดนเรียกเข้าไป
เลย เออ
<laughs> ทำภารกิจอย่างหนึ่งครับก็จริงๆก็ดีใจนะที่ ที่ อาร์ เอส ตัดสินใจที่จะจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับก็มันก็เป็นแบบเป็นสีสันหนึ่ง <laughs> ในชีวิต
จริงรู้สึกที่แบบแฟนๆยังเรียกร้องอย่างต่อเนื่อง
เออ
ก็ก็เป็นความโชคดีอะครับก็รู้สึกเป็นความโชคดีของตัวเราแล้วก็ รู้สึกว่าดีใจที่ตัวเองก็ยังเหมือนมีคุณค่าในตัวเองอยู่ผมรู้สึกตัวเองก็มีความหมายอยู่ในการที่เราได้แบบยังสามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนได้อะคือความสามารถการร้องเพลงหรือว่าการปรากฏตัวของเรายังสามารถสร้างความสุขให้กับแฟนเพลงได้จำนวนจะมากน้อยแค่ไหนก็ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราก็ยังมีคุณค่าคุณค่าที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้
อืม อืม อะ ฝากหน่อย ฝากหน่อยคอนเสิร์ตใครสนใจ
ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตจองบัตร สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับอาจจะกระชั้นไปนิดนึงแต่ก็ หวังว่าจะเก็บเงินกันทันแล้วก็ไปเจอกันในคอนเสิร์ตสิ้นปีนี้ สิบสี่ ธันวาคมนี้ Impact Arena นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ไอ้ที่ทำ ทำ ทำย้อนนิดนึงซิว่าจริงๆแล้วมีแบบพอน้องคลอดมามีแบบว่าติดต่อมาพรีเซนตงพรีเซนเตอร์หรือถ่ายแบบกันใด
มีครับ
งานแน่นหรือยังคะ
มีครับมีครับก็ มีทั้งที่เราสามารถรับได้เพราะว่าเขารับเงื่อนไขของเราได้ว่าแบบช่วงอายุไหนที่เราพร้อมที่จะทำงานแต่ที่มีปฏิเสธไปก็ก็มีเยอะเหมือนกันเพราะว่าแบบด้วยไทม์ไลน์เรื่องเวลาอะไรต่างๆนะครับผมก็ ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็คงสักพักก็จะเริ่มเห็นชิ้นงานที่เราคิดว่าเหมาะสมกับทั้งครอบครัวเราด้วยนะครับ
แสดงว่าเขาจองคิวไว้ล่วงหน้ากัน
ต้องต้องจองคิวล่วงหน้าครับเพราะว่าต้องต้องล็อกคิวว่าแบบช่วงอายุไหนที่เขาต้องการแล้วเราสามารถทำให้ได้จริงๆหรือเปล่าเพราะเราก็พยายาม save เอ่อลูกเรามากที่สุดอะเนาะว่าเขาออกไปทำงานในกองถ่ายแล้วเขาเขาเป็นอย่างไรมีการดูแลดีแค่ไหนหรือสุขภาพร่างกายเขาแข็งแรงพอหรือยัง
เห็นว่าติดต่อมาเยอะเหมือนกันเยอะมาก
ใช่ครับก็มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ก็อย่างที่บอกว่า ก็เราก็รับเท่าที่ เราทำได้แล้วก็เราก็เอาลูกเราเป็นเป็นเป็นตัวตัดสินใจหลักแหละครับอืมว่าเหมาะสมหรือเปล่า
อืม อืม อา เป็นไงบ้าง อา เป็นไงบ้างความฮอตของลูกเรา
<chuckles> ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ชื่นชม ก็ฝากน้องๆไว้ด้วยค่ะ
อา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะคะ
ับขอบคุณนะครับ